และที่ที่อยู่ข้างๆหนูตรงนี้ ก็เป็นกองล้อแม็กนะคะ ซึ่งเป็นสินค้า Product Champion ของยูนี่เราเลยค่ะ เรามาดูกันว่าทำยังไงถึงจะขายล้อแม็กรถยนต์เนี่ยให้ได้ราคาที่ดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหนูยูนี่หญิงน้อยเก็บขยะนะคะ เรามาอยู่กันที่นี่ที่บางกอกฮับยูนี่เซ็นเตอร์นะคะ ที่นี่นะคะ รับซื้อสินค้าของยูนี่หลาย ๆ ตัวเลยค่ะ และที่ที่อยู่ข้างๆหนูตรงนี้ ก็เป็นกองล้อแม็กนะคะ ซึ่งเป็นสินค้า Product Champion ของยูนี่เราเลยค่ะ เรามาดูกันว่าทำยังไงถึงจะขายล้อแม็กรถยนต์เนี่ยให้ได้ราคาที่ดีที่สุดนะคะแน่นอนนะคะก็คือขายผ่านทางแอปยูนี่นะคะ เพราะว่ายูนี่เนี่ยเป็นราคาที่เราส่งตรงเข้าสู่โรงงานเลย แต่เพียงแค่ว่าบางท่านที่ไม่สามารถที่จะขนส่งเข้าสู่โรงงานได้หรือว่าอยู่ไกลเนี่ยยูนี่เองก็มีจุดรับซื้อเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ และที่นี่เองบางกอกฮับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่รับซื้ออยู่ในบริเวณใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะคะ เรามาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ว่าล้อแม็กรถยนต์เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ วัสดุหลักของล้อแม็กเนี่ยแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คืออลูมิเนียมนี่เอง และคุณสมบัติของอลูมิเนียมก็คือคุณสมบัติพิเศษที่สามารถรีไซเคิลได้ไม่จำกัดเลยนะคะ และทุกครั้งที่รีไซเคิลแล้วเนี่ยอลูมิเนียมยังคงสภาพยังคงคุณค่าของธาตุโลหะอลูมิเนียมเนี่ยที่เต็มรูปแบบเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าสินค้าอลูมิเนียมแต่ละประเภท อย่างเช่นล้อแม็กหรือว่าสินค้าอลูมิเนียมอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นตัวกรอบประตูหน้าต่าง อาจจะเป็นอลูมิเนียมที่แตกต่างเกรดกันไปนะคะ ในเรื่องของส่วนผสมส่วนประกอบอื่นๆ แต่ตัววัสดุหลักที่เป็นวัตถุดิบอลูมิเนียมเนี่ยยังคงเป็นตัวเดียวกันอยู่ทำยังไงให้ขายได้ราคาดี เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรจะมาแยกชิ้นส่วนนะคะ ว่าชิ้นส่วนไหนๆบ้างที่ไม่ใช่อลูมิเนียมขอให้แกะออกเลย อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตัวป้ายโลโก้ตรงกลางนี้ ส่วนมากแล้วจะเป็นพลาสติกนะคะ นี่ตรงนี้เลย ส่วนมากก็จะอยู่ตรงกลางค่ะ จะเป็นยี่ห้อของแต่ละล้อเลย หรือว่าบางครั้งก็จะเป็นยี่ห้อของแต่ละรถยนต์นะ ตัวนี้ต้องแกะออกนะคะ มาส่วนที่สองนี่เลยค่ะ ตัวพวกน็อตแล้วก็หมุดแต่งต่างๆ โดยมากจะอยู่รอบๆวงของล้อนะนี่เลยค่ะ พวกนี้ขอให้แกะออกนะคะ เพราะว่าหมุดน็อตแต่งตรงนี้บางครั้งก็เป็นอลูมิเนียม แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นเหล็ก จะเป็นพลาสติก หรือว่าเป็นสแตนเลสนะคะ นี่นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลย ที่มีน็อตติดอยู่เป็นหมุดแต่งเป็นน็อตแต่งนะคะ แต่โดยจริงๆแล้วอ่ะเนื้อของตัวหมุดแต่งตรงนี้มันไม่ใช่อลูมิเนียมนะ มันจะเป็นเหล็กค่ะ เราควรจะต้องแกะออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าในการหลอมเนี่ยระหว่างวัตถุดิบที่เป็นเหล็กกับวัสดุของอลูมิเนียมเนี่ยอุณหภูมิที่ใช้เนี่ยมันจะแตกต่างกัน เราก็เลยควรจะแยกออกจากกันเพื่อให้โรงงานที่รับไปรีไซเคิลต่อเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น อีกส่วนหนึ่งที่มีอยู่ในทุกล้อเลยก็คือตัวนี้เลยนี่ สีทองทองเหลืองๆด้านบนนี้นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดอยู่ที่รถยนต์ก็คือจุดที่เราใช้เติมลมนั่นเอง ตัวจุบลมตัวนี้นะคะ ตัวสีดำเนี่ยเป็นยางนะ แต่ตัวตัวสีเหลืองทองตัวนี้เป็นทองเหลืองนะคะ ตัวนี้ควรจะแยกออกตัวตัดได้ง่าย ๆ เลยอ่ะแค่ใช้มีดตัดที่ยางทีเดียวอ่ะมันก็หลุดออกแล้วนะคะ แนะนำว่าทุกท่านเนี่ยควรจะแยกออกแล้วก็ตัวนี้นำสามารถนำไปขายเป็นจุบลมได้นะราคาก็จะได้เป็นราคาทองเหลืองเลย อีกส่วนหนึ่งเลยที่ล้อส่วนมากเนี่ยจะมีจะอยู่ด้านใน มันจะเรียกว่าตะกั่วค่ะ อย่างเวลาที่ทุกท่านเนี่ยขับรถแล้วเนี่ยหลังจากที่ใช้รถไปแล้วบางครั้งเนี่ยเวลาเรานำรถไปเปลี่ยนยางไปเปลี่ยนล้อเนอะมันก็จะมีตะกั่วตะกั่วต่างๆเนี่ยเราจะแปะกันอยู่ที่ด้านในของล้อนี่เจอแล้วนี่นะคะ ตะกั่วตัวนี้เป็นตะกั่วแปะ ก็เพียงแค่ใช้มีดสะกิดก็ออกแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยขอให้แกะออกด้วย หลังจากนั้นเนี่ยตัวล้อแม็กของเราก็จะเรียกได้ว่าล้อแม็กที่สะอาด สะอาดในที่นี้ก็คือไม่มีวัสดุอื่น ๆ ที่ไม่ใช่อลูมิเนียมปะปน นอกจากล้อแม็กรถยนต์ตรงด้านนี้แล้ว จริง ๆ เนี่ยที่บางกอกฮับที่เนี่ยยังมีล้อแม็กอีกมากมาย เดี๋ยวตามมาดูด้านในกันนะคะ เชิญค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนที่เมื่อกี้หนูโชว์เลย ตรงด้านนี้คือทำความสะอาดแกะเรียบร้อยแล้ว พร้อมเข้าสู่เตาหลอมเลยขยับมาอีกนิดนึงนะคะ ตัวล้อทางด้านนี้ตรงนี้จะเห็นความเงาที่มันเงามากเป็นพิเศษเลย ตัวเนื้อที่มีความเงามากเป็นพิเศษแบบนี้เราเรียกกันว่าล้อแม็กชุบโครเมียมนะคะ ตัวที่ชุบผิวโครเมียมอยู่เนี่ยจะทำให้ตัวเนื้อของอลูมิเนียมเนี่ยตัวเกรดเนี่ยมันเปลี่ยนไป เวลารับซื้อเนี่ยนะคะ ทางยูนินจะไม่ได้รับซื้อเป็นราคาเกรดเดียวกันกับล้ออลูมิเนียมทั่วไปนะคะ อันนี้ต้องขอให้ลูกค้าเนี่ยลองมาเช็คราคาขายกับที่ฮับแต่ละที่เลยว่าราคาเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับฮับแต่ละที่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับราคาตลาดในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ต้องถามก่อนเลยว่าแต่ละฮับเนี่ยรับที่ราคาไหนอย่าลืมเช็คกันด้วยนะคะ และกองมาคือมาตรงด้านนี้ก็คือล้อแม็กที่สะอาดเรียบร้อยแล้ว เป็นอลูมิเนียมล้วนๆนะคะ แต่ตรงนี้จะเพิ่มความพิเศษได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยโรงงานบางแห่งก็จะไม่ได้ร้องขอให้ทำแต่ยูนี่เองเนี่ยมีความสามารถพิเศษที่จะสามารถจัดการตรงนี้ได้ ก็คือตัวล้อแม็กที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะลอกสีได้ด้วยนะคะ แต่ตัวนี้คือล้อก่อนลอก มันจะไม่ได้เงาวับเหมือนตัวโครเมียมนะ โครเมียมจะมีความเงาแบบแทบจะสะท้อนแสงเลย แต่ตัวล้อแม็กทั่วไปเนี่ยจะเป็นแค่สีของโลหะ แต่หลังจากลอกแล้วจะเป็นแบบด้านนี้เลยนะคะ ตัวล้อแม็กตรงนี้เนี่ยจะผ่านการลอกสีแล้ว จะสังเกตได้ว่าตัวสีเงินเนี่ยความเงาของโลหะเนี่ยมันจะเนียนขึ้น แล้วก็จะเป็นสีที่เป็นสีเงาเหมือนเงาด้านเนอะเป็นเนื้อ matte หน่อยๆนี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือการลอกสีแล้วเวลาเข้าสู่เตาหลอมเนี่ยก็จะทำให้การหลอมอลูมิเนียมเนี่ยทำได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เนื้ออลูมิเนียมเนี่ยสะอาดไม่มีสีใดๆปนเลยนะคะ เพราะว่าล้อแม็กเนี่ยบางครั้งก็จะมีสีแตกต่างกันเลย แล้วแต่ รสนิยมแล้วแต่แต่ละแบรนด์ บางทีก็มาเป็นสีดำบางทีก็มีสีแดง สีเหลือง สีเขียวเลยค่ะ เรียกได้ว่าสีที่จัดจ้านต่างๆ เหล่านั้นน่ะ ตัวสีเองอ่ะมันไม่ใช่เนื้อของอลูมิเนียมเนาะถ้าเกิดจะทำให้การหลอมง่ายก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือผ่านการลอกสีอีกรอบนึงนะคะ ตัวเนื้อที่ออกมาก็จะเนียนกิ้งแบบนี้เลยค่ะ เป็นอลูมิเนียมสะอาดเลย วันนี้เนี่ยคุณหนูยูนี่นะ ก็พามาดูสถานที่จริงเลยในการทำงานในการรับซื้อต่างๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เรื่องราคาเรื่องเงื่อนไขการขาย แล้วก็สถานที่ขายต่างๆของ Uni Hub Center ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Uni นะคะ U N I I และหลังจากนั้นเนี่ยสามารถใส่รหัสผู้แนะนำเป็นสายบริหารของหนูได้ ในนั้นก็จะมีเบอร์โทรมีรายละเอียดในการติดต่อหนูครบถ้วนเลยนะคะ รหัส ยู เอ็ม ซี ที ศูนย์หนึ่งสามเจ็ด ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคุณหนูยูนี่หญิงน้อยเก็บขยะด้วยนะคะ